เอาเลย
ค่ะ
วันนี้เออ
ค่ะวันนี้ก็มาเปิดตัวนะคะเรื่อง Grace of Monaco นะคะก็เป็นเรื่องจริงนะคะก็อยากให้คนมาดูกันนะคะแสดงโดยนิโคลคิดแมนค่ะหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่รับเลือกมาเปิดตัวเมืองคานด้วยค่ะก็เป็นหนังที่ดีมากเรื่องหนึ่งนะคะก็ฝากติดตามด้วย
อืมในอันนี้ได้สวมชุดเป็นนางเอก
ค่ะ ใช่ก็รู้สึกกดดันนิดนึงนะ <laughs> กดดันนิดนึงแต่ก็ดีใจค่ะก็ได้แต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ใส่เครื่องเพชรได้เป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจก็ขอบคุณมากที่เลือกริต้ามาทำหน้าที่อันนี้มารับงานนี้ค่ะ ค่ะ เสน่ห์เรื่องนี้เราก็จะรู้ว่าเออหลังจากว่าเอ่อเกรซเคลลี่เนี่ยไปแต่งงานแล้วนะคะเรื่องราวชีวิตของเธอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแต่งงานเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นดาราดังมากที่ฮอลลีวูดนะคะแล้วก็ทิ้งอาชีพนักแสดงไปแล้วก็ไปแต่งงานกับเจ้าชายก็ได้ขึ้นเป็นถึงเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังชีวิตของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงเรื่องนี้เนี่ยก็จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของเขาให้ดูว่าเบื้องหลังเป็นแบบนี้แบบนี้ก็น่าสนใจมากตัวลิต้าเองก็อยากดูมากๆเลยค่ะค่ะ ค่ะก็ฝากชวนนะคะรู้สึกว่าวันที่สิบเก้านี้ก็จะได้ดูกันแล้วนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะ
อาพี่ริต้ามันมีงานงานหนึ่งค่ะที่เราใส่ชุดไปซ้ำกับแพนเค้กอันนี้ได้เห็นรูปไหมคะ
ค่ะ ไม่เห็นโอ๊ยเห็นค่ะมันเห็นแล้วค่ะมีมีแฟนคลับเอาให้ดูค่ะ
อ่าอ่า อืมรู้สึกไงบ้างคะพี่
รู้สึกยังไงดีอะจริงๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ
อืมเหมือนเราเคยโดนประเด็นเรื่องชุดมาก่อนหน้านี้แล้วคราวนี้มีการแย่งชุดกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม จริงๆแล้วเวลาเราอยู่ตรงนี้เขาเอาชุดอะไรให้เราใส่เราก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าชุดเราจะไปเหมือนกับใครแล้วจะโดนเปรียบเทียบยังไงตัวลิต้าเองเนี่ยลิต้าไม่ค่อยคิดมากนะคะก็แล้วแล้วแต่อยากจะอยากจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าต่างคนก็นานาจิตตังนะคะสามารถชอบได้หลายๆแบบอะไรเงี้ยตัวลิต้าก็ไม่เคยคิดมากเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครด้วยเพราะว่าต่างคนก็ต่างสไตล์เนาะก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบกับตรงนั้น
เหมือน เหมือนดาราบางคนค่อนข้างซีเรียสเวลาแต่งตัวแล้วมันแบบโอ๊ยมีสาม
ไม่เลยค่ะลิต้าว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคะบางทีเราแต่งปุ๊บอ้าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยค่ะแล้วก็ก็ทำตัวให้สบายๆเพราะว่าคนเรายังไงก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีบุคลิกก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีก็อย่าไปเปรียบเทียบดีกว่าแต่ก็เข้าใจบางทีพี่ๆก็เอาไปจับเปรียบเทียบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบไปที่ว่าใครแต่งแล้วดูดีกว่าใครสวยกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ว่าต่างคนก็แตกต่างกันออกไปมากกว่าก็แล้วแต่ว่าคนจะเลือกชอบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ต้ามีร้านประจ
ไม่ค่อยอะค่ะ ปกติเนี่ยริต้าจะมีคนเตรียมชุดให้ เพราะว่าตัวริต้าบางทีก็ไม่ไม่ได้มีเวลาอย่างอย่างวันนี้เลยนะคะ ไม่ได้เตรียมชุดไม่ได้อะไรเลยค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็ส่งรูปมาให้ดูว่าเป็นชุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จัดการให้หมดเลยเครื่องเพชรด้วยชุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะริต้าก็ไปถ่ายละครมาแล้วก็มารีบมางานนี้เลยค่ะ
คิดจะตัดปัญหาแบบว่าสั่งตัดชุดเลยไหมคะออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมบางงานริต้าก็สั่งตัดชุดนะคะ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ทุกงานนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็รู้แบบกระชั้นชิดมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วส่วนงานวันนั้นเป็นงานเปิดเซ็นทรัลเอมบ s ซีค่ะ เขาก็เลยให้อยากให้ริต้าใส่ชุดของที่มีอยู่ที่นั่นค่ะ ก็ดีค่ะ แต่ว่ายิ่งใส่เยอะๆก็น่าจะดีเนาะ ก็เหมือนกับการสนับสนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ซีเรียสใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ
กลัวคนว่าไหมคะแล้วแบบแต่งตัวซ้ำไม่ยอมทำการบ้านไม่ยอมดูชุดมาอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็มีแต่นักข่าวนี่แหละว่า <laughs> คือคนมีเพราะว่าคนจริงๆแล้วเขาคงไม่ได้คิดมั้งริต้าริต้าไม่รู้เหมือนกันคือตัวริต้าไม่เคยคิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ำกันได้เป็นเรื่องปกติไม่ต้องคิดมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ริต้าขออนุญาตถามเรื่องแฟนเพจตอนนี้นิดนึงยอด
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
กดไลค์ทะลุหนึ่งล้านห้าแสนคนแล้ว
โหจริงเหรอคะโหจริงๆแล้วอันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆค่ะ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเป็นคนทำให้ริต้า เพราะว่าตัวริต้าเนี่ยไม่ค่อยเล่น Facebook นี่ไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเข้าไปเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตาม Fan-Page ริต้านะคะริต้าได้เห็นความคืบหน้าตลอด แล้วก็แฟนคลับเนี่ยเอามาให้ริต้าดูตลอดต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามา follow ริต้าแล้วเข้ามากดไลค์นะริต้าได้รับรู้ แต่ว่าตัวริต้าเนี่ยได้เล่นแค่ Instagram เท่านั้นนะคะก็ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกเสียงตอบรับเข้ามาเลยค่ะ ก็คุยเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ก็พยายามจะสื่อสารกับเขาให้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณละครเรื่องที่ผ่านมาด้วยริต้าแบบโชคดีมากๆที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ทำให้เหมือนเออคนสนใจริต้ามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้น ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
ยอดสุดจะมีกิจกรรมอะไรกับแฟนคลับบ้าง
น่าจะจัด
ก็มีค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังคิดจัดกิจกรรมกันอยู่ค่ะ ก็เหมือนขอบคุณแฟนคลับอะค่ะ เพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจเรามาตลอด คอยติดตามเรามาตลอด ก็เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าจะมีการจัดกิจกรรมขึ้นมาค่ะ
เล็งไหมคะว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรยังไง
ค่ะ ก็คิดไว้ว่าอยากเออพาไปทำบุญอะไรแบบอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้สรุปนะคะ
ถามถึงทริปพิเศษที่ไปกับพี่ขันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ happy happy มากก็ไปกันมาทริปนี้เป็นทริปที่ไปด้วยกันมานานที่สุดเลยก็เกือบสามอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็ด้วยช่วงที่เป็นเคอร์ฟิวพอดีเราก็เลยได้ได้อยู่นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะได้เป็นทริปที่อยู่กับครอบครัวอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ได้อยู่กับคุณพ่ออยู่กับคุณอาอยู่กับหลานอยู่กับญาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่
นี้ไม่ได้ไป
ค่ะ
ขันมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษให้ไหมคะ
ช้อปปิ้งอะค่ะ
มีค่ะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
อะไรเป็นอะไร
ก็เป็นเขาก็จะเป็นคนโรแมนติกนะคะ อาจจะมองหน้าเราไม่เชื่อเขาโรแมนติกมาก เขาก็มีแบบไป search ร้านอาหารที่โรแมนติก แล้วก็พาเราไปกินข้าวก็แบบโรแมนติกจริงๆค่ะ ก็ น่ารักค่ะก็ดีค่ะ ครั้งนี้ก็ดีดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เหมือนบอกว่าไปครั้งนี้เหมือนคุณพ่อปลื้มมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณอาจับแก๊งกันไม่สนใจเราเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วด้วยความเป็นผู้ชายด้วยกันพอริต้ามีคุณอาอีกสองคนก็คือน้องชายของคุณพ่อริต้าเขาก็เป็นผู้ชายแล้วก็กลายเป็นจับกลุ่มแบบผู้ชายคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลืมเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี ฝากค่ะ ก็บางทีอย่างบางทีริต้าบอกเออวันนี้เดี๋ยวริต้าขอไปเที่ยวกับคุณพ่อสองคน คุณพ่อแบบอ้าวแล้วเพื่อนเขาอีกคนนึงเขาเรียกว่าเพื่อนว่าแบบไม่มาด้วยหรออะไรเงี้ยค่ะ ใช
มันจะมีข่าว่ดีไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังนะคะ ก็ขอทำงานก่อนน่าจะอีกแบบ สามสี่ ปีอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ขอแบบเขาก็ทำงานริต้าก็ทำงานก็เลยอยากที่จะสร้างรากฐานก่อน
อืม แล้วคุณพ่อล่ะคะว่ายังไงบ้างพอได้คุยกันขนาดนี้เขา
<laughs> ถูกไหม คุณพ่อ
ได้พูดถึงอนาคตเราไหม
ทุกคน ค่ะคือเราไม่ได้คุยกันเรื่องเอ่อเรื่องนั้นนะคะ แต่ว่าคือในในในทั้งสองคนเขาก็จะ happy มากที่ที่ดูแบบรักกันดีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ดูแล้วคุณพ่อน่าจะให้ผ่านเนาะ
น่าจะผ่านนะคะ <laughs> น่าจะผ่าน
ก็ชนะใจคุณพ่อเลยไหมคะ
ค่ะ ชนะใจทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ่า
อ่า